หนังสั้นให้ข้อคิดเสนอตอน ไม่ประหยัด
โอ้ยอยากได้โทรศัพท์จังเลย เงินที่มีน้อยๆอยู่จะเอาดีไหม ซื้อดีกว่า เงินคงจะพอ เย้ ได้มาแล้ว โทรศัพท์ ตืด
บางคนอาจสงสัยนะครับว่าพีมนั้นอยากได้โทรศัพท์ไปทำไม วันหนึ่งพีมเขาได้ไปโรงเรียนมา และเห็นเพื่อนๆนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์กันเป็นแถวพีมเลยอยากเล่นบ้าง
โอ้ย หิวข้าวแล้วเงินก็ไม่มี
พีมนั้นเอาตังไปซื้อโทรศัพท์หมดแล้วจนไม่มีเงินไปซื้อข้าวกิน จึงทำท่าโอดโอย หิวข้าวอยู่งี้เป็นเวลานาน พีมนั้นรู้สึกหิวจนเดินไม่ไหว จึงขึ้นบ้าน ไม่ต้องขึ้นบ้าน นอนตรงบันได ด้วยความหิวโหย พ่อแม่ของพีมนั้นก็เกิดความโมโหมากที่เอาเงินทั้งหมดไปซื้อโทรศัพท์หมดเลย จึงไม่ให้ค่าขนมพีม พีมนั้นหิวมาก จนทำอะไรไม่ได้ แล้วจึงนอนสลบไปสักพักหนึ่ง หนังสั้นเรื่องนี้ ให้คติเตือนใจว่า สิ่งที่ไม่สำคัญกับเรานั้นไม่ควรจะซื้อมาใช้